ขอต้อนรับเข้าสู่แซ่บนิวค่ะ อดีตนางเอกร่วมอาลัย เปิดประวัติไมเคิล พูพาร์ตดาราชื่อดัง นางเอกชื่อดังร่วมไว้อาลัย อดีตนักแสดงในยุค เก้าสิบ อย่างไมเคิล พูพาร์ตที่ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงในวัย ห้าสิบ ปี พร้อมเปิดประวัติและผลงานสร้างชื่อทั้งงานโฆษณา ละคร ภาพยนตร์มากมายของไมเคิล อีกหนึ่งข่าวเศร้าสุดช็อกของวงการบันเทิง หลังอดีตนักแสดงดังไมเคิล พูพาร์ตเสียชีวิตลงที่บ้านพัก จากการสอบสวนพบว่าอดีตดาราดังป่วยเป็นโรคซึมเศร้านาน สอง ปี และได้จบชีวิตตัวเองลงในวัย ห้าสิบ ปี ล่าสุดด้านนักแสดงนางเอกสาว ต่ายสายธาร โพสต์ภาพข่าวการเสียชีวิตของอดีตนักแสดงดังในยุค เก้าสิบ อย่างไมเคิล พร้อมร่วมไว้อาลัยหลังทราบข่าว โดยต่ายได้โพสต์ข้อความลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุว่า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ ด้านประวัติของอดีตพระเอกลูกครึ่งชื่อดังในยุค เก้าสิบ โดยโอไมเคิล ไชโร พูพาร์ตเกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหนึ่งห้า คุณแม่เป็นคนไทย ส่วนคุณพ่อเป็นลูกครึ่งชาวเบลเยียม เมื่ออายุได้ สาม ปีได้ย้ายมาอยู่ประเทศไทย จนถึงอายุ สิบสี่ ปี ได้ไปศึกษาต่อที่ประเทศนิวซีแลนด์ ศึกษาทางด้านบริหารธุรกิจโฆษณาจากคริสต์เชิร์ช ประเทศนิวซีแลนด์ หลังจากนั้นศึกษาต่อทางด้านการถ่ายภาพอีก สอง ปีที่เมืองเวลลิงตัน ประเทศนิวซีแลนด์ ปัจจุบันแต่งงานแล้วมีลูกสาวหนึ่งคน โดยไมเคิลได้มีผลงานสร้างชื่อเสียง โดยงานโฆษณาเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่ง ที่ถ่ายคู่กับนางเอกชื่อดัง ศรีนิธาบุญยศักดิ์ งานถ่ายแบบงานละคร อาทิ เมียรายวัน คู่รัก รังหนาว เป็นต้น และงานภาพยนตร์ที่สร้างชื่อเรื่อง สามศูนย์สาม กลัวกล้าอาฆาต รับบทเป็นบาทหลวงวิวัฒน์ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที เอ็น เอ็น ไทยแลนด์ ดอท คอม ฟังแซ่บนิวทุกวันสนุกสนานไปกับแซ่บนิวช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับแซ่บนิวกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ